สวัสดีครับทุกๆ ท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ วันนี้มาอยู่กับคอมเมนต์ของพี่น้องชาวลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกันครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีครับ ที่พี่น้องชาวลาวของเราจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในรอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 10-18 กันยายน 2022 โดยทีมชาติลาวอยู่ในสาย C ครับ ซึ่งมีทีมร่วมกลุ่มคือ ญี่ปุ่น เยเมน ปาเลสไตน์ และทีมชาติกวมครับ ส่วนทีมชาติไทยของเราอยู่ในกลุ่ม G ครับ ประกอบไปด้วยโอมาน อัฟกานิสถาน ฟิลิปปินส์ และก็ทีมชาติไทยของเราครับ ส่วนอีกสายหนึ่งครับ นำทีมโดยทีมชาติอินโดนีเซียครับ เวียดนาม ฮ่องกง และก็ติมอร์เลสเต้ครับ สายนี้ต้องเรียกว่าไม่หนักเลยจริงๆ ครับ ถ้าเทียบกับสายของไทยและก็พี่น้องชาวลาวครับ และวันนี้เองครับ ผมก็มีคอมเมนต์จากพี่น้องชาวลาว เมื่อทราบว่าพวกเขาจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในกลุ่ม C ซึ่งทีมชาติลาวก็อยู่ในสายนี้นั่นเองครับ แฟนฟุตบอลพี่น้องชาวลาวเขาจะคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขันในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของพี่น้องชาวลาวกันแบบเต็มๆ กันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจกับช่องเล็กๆ ของผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากพี่น้องชาวลาว เมื่อได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในสาย C ซึ่งทีมชาติลาวก็อยู่ในสายนี้นั่นเองครับผม เมื่อพร้อมแล้วไปฟังคอมเมนต์จากพี่น้องชาวลาวกันเลยครับ มาเริ่มกับคอมเมนต์จากพี่น้องชาวลาวท่านแรกครับ เขาบอกว่าสายนี้นะ หนักอยู่ แต่ลาวสู้ๆ เป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลาวสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า เสียดายมากที่ไม่ได้อยู่เชียร์ทีมชาติลาวทุกนัด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมที่เราจะพอสู้ได้ก็เลยทีมนี้เลยครับ ทีมชาติกวม เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องชาวลาว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีกรีรองแชมป์อาเซียน ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีเช่นกันครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกเราจะเข้ารอบได้สบายๆ ที่หนึ่งของกลุ่มแน่นอน ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถึงตอนนี้ถือว่าพวกเราเนี่ยทำได้ดีแล้ว จะแพ้ก็ไม่เป็นไร อันนี้สุดยอดมากๆ ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มาสู้กันเต็มที่กับนักเตะทีมชาติลาว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้ทีมชาติลาวของเราเนี่ยชนะนะ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันเป็นเรื่องยาก แต่ลูกบอลกลมๆ ไม่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ สู้เขา อันนี้ใช่ที่สุดครับ ลูกบอลกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันยากที่จะเห็นว่าทีมเราเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น มาพิสูจน์ให้เขาเห็น ลาวสู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นักเตะลาวของเราเนี่ยต้องเตรียมตัวให้หนักในตอนนี้ ใช่เลยครับ ถือว่าสายหนักพอสมควรเลยครับในสายนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จัดเต็มทุกนัด แพ้ชนะ วัดกันที่ผลงาน ใครดีกว่ากัน อันนี้ถูกต้องเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า อย่าขายหน้าในดีกรีรองแชมป์ของเรานะ เล่นในบ้านของเราด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เจอทีมหนักทั้งนั้นทีมเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สู้โว้ย อันนี้ใช่เลยครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆ นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ว่าเราจะเจอทีมไหน เราจะไม่เสียใจ แพ้ชนะไม่สำคัญ มันเป็นเกมกีฬา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ขอให้ผู้เล่นทีมอายุน้อยของเราเล่นอย่างเต็มศักยภาพ ให้กำลังใจบอร์ด โค้ช นักกีฬาทุกคน เป็นกำลังใจให้ สู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้นักเตะของเราทำให้ดีที่สุด และชนะให้ได้ วงเล็บเลยนะ ขอเลยนะ ห้ามดื่มของมึนเมาและเที่ยวผู้หญิง โอเคครับ ถูกต้องที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผู้จัดเนี่ยจะต้องถ่ายทอดสดนะ อย่าทำเหมือนอินโดนีเซีย ไม่มีการถ่ายทอดสด แอดเองก็หาช่องถ่ายทอดสดให้หัวหมุนเหมือนกันครับที่อินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นเจ้าภาพถ่ายทอดสดให้กับพี่น้องของเราร่วมเชียร์ร่วมชมนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าท่านนี้เขาห่วงเรื่องสนามครับ ขอให้ปรับหญ้าของเราเนี่ยให้สวยๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันคืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อีกครั้ง ในปีนี้ทีมชาติลาวเต็มที่อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมชาติลาวสู้ๆ พวกเราเนี่ยพร้อมเชียร์ เป็นกำลังใจให้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะได้เห็นว่าตอนนี้ทีมของเราเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ว่าจะสู้กับญี่ปุ่นได้หรือไม่ แต่ตอนนี้อยากฝากว่าขอให้ปรับปรุงสนาม <laughs> เอ้า เป็นกำลังใจให้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันเป็นโอกาสดีที่จะพิสูจน์ว่าทีมชาติลาวของเราเนี่ยอยู่ในระดับเอเชีย ถูกต้องที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ญี่ปุ่นเขาจะเป็นแชมป์กลุ่ม ทีมชาติลาวของเราต้องเป็นอันดับ 2 ที่ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมชาติลาวของเราพร้อมสู้และสู้สุดใจ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในฐานะเจ้าบ้านสู้ให้เต็มที่กับทีมชาติญี่ปุ่น ใช่เลยครับ จัดเต็มเลยครับพี่น้องชาวลาว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เล่นให้เต็มที่ แพ้บ่เป็นหยัง เกมกีฬาเนี่ยมันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้พูดถูกที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกคนมาเชียร์ในสนามกันเถอะ ส่งกำลังใจกับการต่อสู้นี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราต้องเป็นแชมป์แน่นอน ผมหวังว่าอย่างนั้น เป็นกำลังใจให้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีโอกาสที่เราจะเป็นอันดับ 2 ที่ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใครจะชนะตอนนี้ไม่สำคัญ เราเนี่ยเชียร์ทีมชาติลาวเหมือนเดิม กำลังใจสำคัญ เชียร์และก็เชียร์ทีมชาติลาว ขอให้ชนะทุกนัด ทีมชาติลาวสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พบกับญี่ปุ่นทำให้เต็มที่ ก็จบไปแล้วครับ คอมเมนต์จากพี่น้องชาวลาวก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 กันยายน 2022 จะเกิดขึ้น โดยประเทศลาวจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในสายนี้ครับ ในสาย C ครับ อย่างไรก็ตามครับ แอดขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวลาว ขอให้ประสบความสำเร็จครับ และก็ฝากพี่น้องชาวลาวช่วยเชียร์กับทีมชาติไทยของแอดด้วยนะครับ เรียกว่าหนักไม่แพ้กับพี่น้องชาวลาวเลยจริงๆครับ อย่างไรมาช่วยกันเชียร์ครับ ฟุตบอลอาเซียน ขอให้ฟุตบอลอาเซียนพัฒนากันต่อไปครับผม สู้ๆ ครับ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม